เมื่อเข้าสู่ช่วงเทศกาลนะคะในปกติทุกสถานการณ์ก็ต้องมีการเก็บตัวเลขสถิติการเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าสถิติในการเกิดอุบัติเหตุลดลงค่ะส่วนหนึ่งก็เป็นความพยายามของกองทัพบกนะคะที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลก็ทำให้ตัวเลขสถิติเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญค่ะซึ่งนี่ก็ตอกย้ำให้เห็นว่าทางกองทัพบกนะคะพร้อมเคียงข้างประชาชนในทุกสถานการณ์ติดตามได้จากรายงานกองทัพบกเพื่อประชาชนค่ะ
ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชาชนเลือกที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ และอีกส่วนหนึ่งเดินทางกลับภูมิลำเนาในต่างจังหวัด แต่ขณะเดียวกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า กลับพบผู้ติดเชื้อในประเทศที่สูงขึ้น มาตรการในการป้องกันต่างๆจึงต้องมีความรัดกุมมากตามไปด้วย ผู้บัญชาการทหารบกได้มอบนโยบายสร้างความปลอดภัยในการสัญจรห้วงเทศกาลปีใหม่ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชน เดินทางสัญจรกลับภูมิลำเนา เตรียมพร้อมทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์อย่างครบมือ ทั้งในกรุงเทพมหานคร บริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพและสถานีรถไฟหัวลำโพง ซึ่งเป็นทางเลือกหลักที่ประชาชนใช้บริการ ขณะเดียวกันยังได้ตั้งจุดบริการประชาชนหน้าค่ายทหารในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศจำนวน สองร้อยยี่สิบหก จุดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กระจายไปตามแต่ละกองทัพภาค เพื่อให้บริการประชาชนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกำลังพลอำนวยความสะดวกในการชี้แนะเส้นทาง จุดพักรถ บริการเครื่องดื่มและอาหารว่าง รวมถึงคัดกรองโควิด สิบเก้า ด้วย
ท่านผู้บัญชาการทหารบกพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ท่านได้ห่วงใยประชาชนนะครับในช่วงที่จะ ต้องเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆในการเดินทางในประเทศในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา ท่านจึงได้มีการสั่งการให้กับหน่วยทหาร ในพื้นที่ของกองทัพบกนะครับโดยเฉพาะ จะมีมณฑลทหารบกนะครับทั่วประเทศจำนวน สามสิบห้า มณฑลทหารบกนั้นนะครับได้ ดำเนินการในการตั้ง จุดบริการประชาชน ซึ่งทั้งหมดนั้นใน ทั่วประเทศนั้นกองทัพบกได้ตั้งไปจำนวน สองร้อยยี่สิบหก จุด แล้วก็โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของ โรคโควิด สิบเก้า ในช่วงปัจจุบัน ก็ได้มีการ ให้คำแนะนำในเรื่องของการป้องกันตนเองแก่ผู้ที่สัญจรในการเดินทางมา ตามห่วงระยะเวลา
การจัดความระเบียบและเพิ่มมาตรการความปลอดภัยระหว่างโรคโควิด สิบเก้า ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อให้เกิดความสบายใจมากขึ้นทำให้กลุ่มคนที่ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาในต่างจังหวัดเกิดความมั่นใจกับความห่วงใยที่กองทัพบกมอบให้และขอบคุณเหล่าทหารที่ได้เสียสละเวลาในช่วงเทศกาลปีใหม่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชน
ก็ก็ดีนะครับเป็นระบบระเบียบดีฮะผู้คนก็จะได้ไม่ ไม่แออัด ก็จะได้จัดระเบียบให้ระยะห่างอะไรประมาณนี้ครับ ประชาชนก็น่าจะอุ่นใจมากขึ้นนะครับมีคนมาช่วยดูแล ช่วยดูความเรียบร้อย การเดินทาง
ก็เป็นการป้องกันก็หนูถือว่าก็โอเคอยู่นะคะ เพื่อเป็นการแบบตรวจ ควบคุมไม่ให้เอ่อ คนที่แบบมีแบบเสี่ยงอะไรแบบนี้คือเข้ามาค่ะค่ะ
การอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนทั่วประเทศตลอดช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ใน สิบสาม วันได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้ใช้เส้นทางส่งผลให้สถิติการเกิดอุบัติเหตุลดน้อยลงโดยมีประชาชนเข้าใช้บริการกว่า หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด รายเข้ารับบริการสอบถามเส้นทางพักดื่มน้ำกาแฟบริการห้องน้ำรวมถึงคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งไม่พบผู้มีความเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ละพื้นที่
ในทุกๆเรื่องได้รับความร่วมมือจาก พี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาเป็นอย่างดี สำหรับใน การตรวจคัดกรอง พี่น้องประชาชนที่เดินทางมายังจุดบริการของเรานั้นนะครับก็ปรากฏว่าไม่มีท่านใดที่มีความผิดปกตินะครับก็ เราก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมไปนะครับในเรื่องของการป้องกันตนเองปีนี้เองก็คือมีแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน คนเศษ ซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้มีการ บันทึกสถิติไว้ด้วยนะครับก็มีประมาณ ห้าหมื่น คนเศษนะครับที่มาใช้บริการเรา เนื่องจากว่ามีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงทำให้ อาจจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับมีการสัญจรในช่วงปีใหม่นั้นน้อยลงไป นะครับสถิติในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุก็ก็น้อยลงไปนะครับหรือน้อยมาก
แม้ว่าเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นอย่างมาก ทำให้ประชาชนต้องเพิ่มความระมัดระวัง และรัฐบาลประกาศมาตรการต่างๆเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดอย่างรัดกุม ซึ่งกองทัพบกขานรับนโยบาย และสนับสนุนกำลังพลเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชน และในการสร้างการรับรู้ และร่วมกันป้องกันการแพร่ระบาดของโรค ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ปีใหม่ของคนไทย เป็นปีที่มีแต่ความสุขและความมั่นใจซึ่งนอกจากจะสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนให้กับประชาชนแล้ว ยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน เห็นว่ากองทัพบกพร้อมเคียงข้างประชาชนในทุกสถานการณ์